เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาพบกับผม MRHotGamer นะครับวันนี้นะเรามีอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกมลิหรือว่าเกมเถียงเรานั่นเองนะครับก็เป็นของทางด้านการรีวิวอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวของทางด้าน ไดออนหรือว่าไดออนของเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับไดออนเนี่ยก็จะมีของทางด้านไดออนเนี่ยสองตัวนะครับจะเป็นไอรอนธรรมดากับ อ่าไดออนที่ถูกปลุกนะครับก็เหมือนดาร์กไดออนแหละเออนะครับก็ <laughs> ตัวติดดาวนั่นเองนะครับเพื่อนๆผมน่าจะ เอ่อคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคนะครับก็ก่อนจะไปเนี่ยผมก็มีของทางด้านเนี้ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพขึ้นภาพให้ดูปุ๊บอ่ากิจกรรมนะครับทางด้านไลน์เกลิสนะครับของ Rising Star ในที่สุดเขาก็ทักมาทีนะครับผมก็ได้มีเพชรแจกเพื่อนทีเออก็มีเพชรแจกแล้วนะครับเพื่อนก็เนี่ยก็เล่นเดียวสี่ผมนะครับคนที่ชนะเนี่ยจะได้ทั้งสองร้อยเพชรนะทั้งสามคนนะครับส่วนที่แพ้เนี่ยก็จะได้หนึ่งร้อยเพชรนะครับอ่าจำกัดแค่สิบห้าคนก็ประมาณสามพันเพชรนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะสามเพชรนะครับก็สำหรับทางด้านเอ่อการที่จะมา support ในรอบแรกของของเรานั่นเองนะครับอย่างน้อยผมก็มีเพชรมาแจกแล้วเออนะครับผมไม่เอาอะไรมากหรอกผมผมบอกอยู่แล้วคือผมอยากจะได้เพชรมาแจกของทางด้านเพื่อนๆคนดูนั่นเองนะครับก็สำหรับทางด้านเกมไลน์กิริหรือว่าเกมถีของเรานั่นเองนะครับก็น่าจะประมาณวันอังคารนะสัปดาห์พรุ่งนี้นะผมน่าจะมีไลฟ์นะสัปดาห์หน้าจี้ใหม่มานะครับแล้วก็มีของทางด้าน Rising Star นะเพื่อนๆเออเป็นการเล่นเดือสีนั่นเองนะครับ โอเคนะสัปดาห์คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวของท่านดาร์กไดออนกับของทางด้านไดออนธรรมดานะครับผมก็ปิดมาเมื่อวานเนี่ยเพชรก็เหลือเท่านี้เลยเพื่อนๆดูเพชรจนแบบว่าหมดเลยนะเออนะครับ แล้วก็เอ่อ รู้สึกว่าน่าจะรีบัตรบัตรผ่านหรือเปล่าโอเครีแล้วเดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันผมเล่นครบก่อนฮะค่อยเติม ส่วน buff เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็น buff อะไรนะครับเดี๋ยวดูก่อนถ้า buff มันไม่ได้หรูหราอะไรมากผมก็จะอัพเลยนะถ้าใครที่ปิดแรกน่ะจะดีนะเพราะเราจะได้ของทางด้านอัญมณีด้วยเนาะ โอเค buff นะครับเป็นของทางด้านอะไรเนี่ยเอ่อเมื่อก่อสร้าง ทาสีเหรอดาร์กไดออนเป็นทาสีนะครับแล้วก็เมื่อตกฝ่ายพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาสสามสิบห้าย้ายทันทีแถว น่าจะเป็นรองเท้าไอ้รองเท้าทาสีเปล่าส่วนของทางด้าน buff เอ่อ อ๋อ buff เป็นโดนบริจาคนะครับส่วนทางด้านไดไดออนธรรมดาโอเคเดี๋ยวผมอัพไดออนธรรมดาแล้วกันนะครับส่วนเอ่อ Dark เนี่ยผมขอเก็บไว้ช่วงท้ายแล้วกันนะโอเค เอ้ย โอเคไดออนอยู่ตรงนี้นะ ก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะต่างกันประมาณอยู่ที่ค่อนข้างเยอะอยู่นะเพื่อนๆเอ่อไดออนกับ ไดออนธรรมดากับเอ่อดาร์กไดออนนะครับผมแนะนำให้ปิด Dark ดีกว่านะแต่ถ้าใครปิดแรกๆก็ดีนะได้อัญมณีด้วยเนาะเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าของทางด้านเซิร์ฟเกาหลีหรือเปล่านะ <laughs> ลืมเปอร์เซ็นต์แล้วนะเออ เราค่อยไปว่ากันนะ เต็มสักทีดิ โอ้โหไม่เต็มสักที เมื่อกี้ผมเอา A up เลยก็ได้นะถ้าเอา A up มันจะเต็มไงแต่มันเหลือติ่งเดียวแล้วเพื่อนๆผมต้องใช้นี่อัพนะ ก็ผมเพิ่งตื่นนะครับเพิ่งตื่นเลยนะครับสัปดาห์นั้นเอ่อวันนี้นะก็ไปล้างหน้ามาแล้วก็มาอัดคลิปอะคือแบบ <laughs> ยังคัดจมูกอยู่เลยเพื่อนๆผมเพิ่งกินนมด้วยแล้วก็นมมันเป็นแบบแช่เย็นใช่ปะเออมันก็เลยแบบอืมคัดจมูกชิบหายเลยอะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยว ดาร์กไดออน อ่ะไดออนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะขอรีวิวของท่านไดออนก่อนละกันเซตที่ผมจะจัดไปนะผมรู้สึกว่าเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเลมอนเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างดีนะผมก็จะใส่เลมอนเตอร์ละกันนะด่านที่ผมจะเล่นนะน่าจะเป็นด่าน arena เพื่อนๆ แล้วก็ผมจะใส่เป็นอันนี้ละกันนะเป็นสายวิกเลยละกันนะใส่กันตายไปด้วย อ่ะเป็นเซตประมาณนี้นะเพื่อนๆโอเค ก็จะมีอ่าโดนด้วยนะฮะโดนอ้าวผมอัพเต็มหรือเปล่ามันมี buff เนาะเป็นนะเอาโดนออกก่อน เออใส่ไปอะไรดี ผมคิดว่า Dimension ก็ไม่น่าแย่นะแต่มันกลัวจะทับนะฮะเดี๋ยวผมขอใส่เป็นอันนี้ละกันผมจะเล่นเป็นสายวิกเลยนะครับ ผมจะเล่นตัวนี้เป็นสายวิกเลยนะผมจะไม่เล่นเป็นไฮบริดหรือว่าอะไรนะครับตัวนี้มันเป็นตัวละครสาย victory นั่นเองนะครับของทางด้านเซิร์ฟเกาหลีถ้าใครเคยเจอน่ะบอกเลยว่า น่าจะแบบว่าปวดหัวนะเพราะว่ามันสุ่มสร้างโคตรโหดเลย อ่ะผมก็พูดช้าๆลงใช่ปะมันก็แบบพูดจะไม่ค่อยติดติดขัดนะครับแล้วก็ผมก็จะพูดเรื่อยเปื่อยมันก็เลยแบบพูดแบบเรื่อยๆนะฮะเพื่อนๆ <laughs> เออนะครับเรามาหาห้องกันดีกว่า ชื่อผมก็เปลี่ยนเป็น Unlucky Guy เนาะหลังจากที่ลาของทางด้าน No Game No Life ออกแล้วก็ถามว่าดีขึ้นไหมเปลี่ยนชื่อผมว่ามันก็เหมือนเดิมอ่ะเออของผมไอดีผมอะเปลี่ยนชื่อมันก็เหมือนเดิมนะครับเน้น victory นะครับสับทางด้านการ์ดนะเขาก็เขียนมาเป็นที่เรียบร้อยนะเป็นการ์ดปักธงนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าห้องคนไปไหนเนี่ยเออ จะอัดคลิปคนหายเฉยเพื่อนๆนั่นเกมก็ค้างอยู่หน้านี้ซะงั้นโอเค <laughs> ดีเหลือเกินนะ อ้าวค้างเลยเพื่อนๆอยู่ๆเกมก็ค้างนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าเขาเป็นอะไรนะเกมเนี่ยเออ เดี๋ยวเข้าใหม่แล้วกันผมไม่ตัดนะเพื่อนๆผมว่าน่าจะรีวิวสองตาพอนะเป็น Dark Dion กับ ไดออนธรรมดานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันในเกมดีกว่า อ้าวจมูกมาเพื่อนๆพูดนิดเดียวผมก็เหนื่อยละ อาจจะเป็นว่าเพราะว่าผมพักผ่อนน้อยนะครับแล้วก็ต่างๆด้วยแหละนะครับผมออกจากโรงพยาบาลมาแล้วผมก็ไม่ค่อยพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะมันก็เลยแบบว่าทับถมกันมานะจนทำให้แบบร่างกายแบบเมื่อยไวนะครับก็ล้าไวนะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมจะดูแลตัวเองนิดนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาไลฟ์นะวันนี้ผมอาจจะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ย stream ผมบินสี่รอบเลยเพื่อนถ้าเพื่อนๆได้ดูอ่ะคือแบบ เฮียบินสี่รอบเลย <laughs> รอบแรกรอบแรกอยู่ๆก็บิน เออรอบแรกล่ะเออรอบแรกมันเป็นอะไรไม่รู้นะรอบสองอ่ะอยู่ๆก็บินนะรอบสามเนี่ยก็ตามมานะส่วนรอบสี่เนี่ยก็ไม่แพ้กันครับ <laughs> บินสี่ stream เลยเออนะฮะ ก็ stream ได้แบบ ทีละหยิกทีละหย่อนนะเออไม่เป็นไร สำหรับตัวนี้ก็เป็นไงบ้างนั้นเพื่อนชอบกันหรือเปล่านะครับเห็นรีวิวหลายๆช่องไปหรือยังนะสำหรับนั้นไดออนนะฮะหรือว่าดีออนนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันค่อนข้างเก่งนะเพื่อนเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้ดวงอะ เอเอแล้วก็เปอร์เซ็นต์ของทางด้านเอ่อ การการ victory มันอะไม่ได้แย่นะมันถือว่าเยอะเลยนะเพื่อนๆค่าตัว Dark เนี่ยผมบอกเลยว่าเยอะมากนะสำหรับผมอะเออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
อ่ะเจอกับนาเดียด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาดวลกับนาเดียให้ดูนะก็จะสู้ได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวดูจี้ไปนึงนะโอ้โห
สี่
จี้ค่อนข้างโหดนะครับเป็นนาเดียเช่านะ
พิเศษ
เดี๋ยวผมจะขอเล่นของทางด้าน รายแรกก่อนละกันอ่ะความสามารถนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมนะก็ เมื่อก่อสร้างนะครับจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะสุ่มสร้างเมืองนั่นเองนะเพื่อนอันนี้เป็น skill แรกของน้องนะครับแล้วก็มีของทางด้านโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะย้ายไปยังพื้นที่ว่างทันทีนะครับก็ย้ายได้ทั้งแถวนะนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ว่างนั่นแหละนะครับ
สอง
ย้ายได้แบบว่าทั้ง map เลยมั้งเออ แล้วก็มีของทางด้านเอ่อ skill ปลูกเมล็ดพันธุ์นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะ มันไม่ออกนะ <laughs> ไม่ออกเลยตัวธรรมดาเออออกยากมากนะ อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เมื่อก่อสร้างนะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะชาร์จพลังงานชาร์จพลังงานก็คือไอ้ที่บนหัวนะเพื่อนๆไอ้ที่บนหัวตรงนี้จะเป็นของท่านลูกอ่ารูปน้ำเพื่อนๆนะครับแล้วก็ เมื่อครบนะสามชาร์จนะมีจะของทางด้านติด ติดตั้งอะไรวะติดตั้งสวนองุ่นนั่นเองเพื่อนๆจะเป็นของท่านเนี่ยสวนองุ่นที่ดักเห็นไหมเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะครับ
สิบสอง
แล้วก็โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะดักนะเพื่อนๆถ้าเป็นตัวธรรมดานะถ้าเป็นถูกปลูกเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปดสิบ นะเพื่อนๆนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าเฮ้ยเต๋า เต่าแม่งเพาะเดียวเพื่อนผมมีเปล่าวะน่าจะมีดิเต่าคริสต์มาสอ่ะ
สิบสอง
อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเบิ้ลยาวแล้วกันนะแต่ผมจะจบไปของทางด้านไลน์วิตอรี่นั่นเองนะฮะ ค่อนข้างถอยแม่นนะเพราะว่ามันเป็นการ์ดใหม่ด้วยเนาะเออ
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
เจ็ดนะฮะ เรียบร้อยฮะปิดเกมไปฮะ เป็นไง โหดปะคือแบบโหดนะเพื่อนๆเออ <laughs> ถึงแม้จะไม่เห็น skill ก็เถอะอ่ะตาแรกนะครับก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวมันมันไม่ค่อยเห็น skill ใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูของด้านการถูกปลูกดีกว่านะไอตัวถูกปลูกหรือว่าตัว dark เนี่ยผมว่าน่าจะส่งผลและเห็นผลมากกว่านี้นะเออตัวธรรมดาเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่ง <laughs> ไม่ออกเออมันออกแต่ของทางด้านอะไรว่าเออ อะไรนะไอมิกกี้น่ะ เพื่อนแต่ผมจะขอเล่นเป็นเซตเดิมแล้วกันนะแต่ผมจะใส่ของทางด้านเอ่อ สูตรดีไหมสูตรผมว่าสูตรก็ดีนะสูตรเจ้าของอาคารหรูหราเนี่ยแม่ก็จะแพทแต่มันวิ่งนะเพราะว่าการตายแบบว่าใน turn ด้วยอ่ะ อันนี้ผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่ามันได้ของท่านเงินเดือนและเป็น landmark ด้วยแหละนะครับ แล้วก็ทอยครบสามครั้งเนี่ยมันไปไหนวะ ตกติดคุกดิเออ แต่โดนก็น่าใส่ไปนะแต่ผมคิดว่าผมใส่นี้ไปดีกว่านะอ่ะตอนนี้ผมจะอัพไม่เต็มนะผมขอเล่น buff ละกันตัวนี้นะครับขอเก็บไว้เล่น buff นะ ไหนเอ่ย สุดอ่ะเดี๋ยวผมขอใส่จี้สุดละกันนะเล่นจี้แปลกบ้างเนาะเอาจี้เก่ามาใช้บ้างนะฮะเดี๋ยวจะได้แบบว่าเออ เอาแล้วก็เอาเลมันเตอร์ใช้ไม่ได้ที่ผ่านมันทับกันชิบหายแล้ว งั้นผมใส่ red แล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้เห็นผลมากนะเพราะ red เนี่ยมันดีนะ มันสร้าง land ได้ค่อนข้างไวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่เป็นของทางด้านเอ่อ อะไรดีวะอ่ะนี่แล้วกันนะคิดไม่ออกนะเอาวิกจะจ๋าเลยแล้วกันนะ อ่ะอีกสตาร์หนึ่ง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
อ่ะเจอคิรินด้วยนะครับ สร้าง land เยอะเนี่ยบอกเลยคิรินยิ้มหวานแน่นอนนะความสามารถของทางด้านถูกปลูกนะครับก็จะเป็นของทางด้านเริ่มต้น turn อ่ะจะอยู่ที่เอ่อสามสิบเก้านะครับถ้าอัพเต็มเนี่ยจะอยู่ที่สี่สิบเนาะสับทางด้านการเคลื่อนย้ายไปยังใน map นะครับ โอเคแล้วก็จะสุ่มสร้างเนี่ยจะอยู่ที่สามสิบห้านั่นเองนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านโอกาสเอ่อแปดสิบ ไม่ใช่ดิเจ็ดสิบนะครับสร้างของทางด้านชาร์จนะแล้วก็แปดสิบเนี่ยจะเป็นของทางด้านสร้างไอ้สวนองุ่นนั่นเองเพื่อนๆ
ที่จะยอม
ดูจี้เขาแป๊บหนึ่งอ่ะนี่เห็นปะเพื่อนๆนี่มันจะเป็นแบบนี้นะโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสุ่มสร้างแบบนี้เพื่อนๆเห็นปะ นะครับ ก็จะเป็นของทางด้านอ่าเมล็ดนะเพื่อนๆแล้วผมก็เก็บหัวชาร์จได้ด้วยนะฮะ
ตาฉันแล้ว
มาสิบสองไปอีก
สอง
อ้าวกดผิด <laughs> ผมกดผิดเพื่อนๆผมว่าจะกดไอ้นั่นเออ อันนี้กดผิดนะเพื่อนโอ้โหจบเลยเสีย turn ไปเลยนะเผื่ออาจจะ one turn kill ด้วยนะผมว่านะเออถ้ามันออกดีนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
และยังไม่มานะอีกชาร์จหนึ่งเท่านั้นนะเพื่อนๆเราจะทำการดักเขานะครับและเจ็ดไปก่อนนะครับโอ้โหเจ็ด แล้วเขามีจี้อะไรบ้างโอ้โหจี้โหดเลยเนี่ย
หก
และ double หกมาก่อนนะตัดเมืองผมไปที่เรียบร้อยนะครับสัตว์ทางด้านคิรินนะครับ แล้วสร้าง landmark ของท่านโดนก๊อปปี้ของเราติดนะสี่สิบของเราติดนะครับแต่ห้าสิบของเขาไม่ติดนะ <laughs>
สิบสอง
อือหือเอาเรื่อง อ่ะน่าถอยสิบหรือเปล่านะจะออกเก้านะครับน่าจะมาดูดผมแหละ
ตาฉันแล้วสร้าง
อ่ะแล้วก็ เมื่อมันเป็นของทางด้านเมล็ดนะครับเพื่อนเมื่อเริ่มต้น turn เนี่ยมันจะสร้างเป็น landmark นะครับ ทันทีนะ ถ้ายิ่งเมล็ดเยอะเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะสร้าง landmark หมดเลยมั้งนะอ่ะแล้วก็ของด้านชาร์จนะผมเก็บครบแล้วนะเป็นของด้านดักนั่นเองนะครับ ไม่ต้องกรี๊ดพี่มาทุกวัน ไม่ต้องห่วงแล้วนะทำไมถึงว่ามันเก่งนะเพราะมันเป็นตัวใหม่นะเพื่อนเออตัวใหม่มันย่อมเก่งอยู่แล้วนะ อ่ะสร้างรัวเลยนะจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอสร้างตัวนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
และสุ่มสร้างแรงของคิรินออกนะครับ เริ่ม lag นะเพื่อนเพื่อน lag หรือเปล่าสำหรับทางด้านไอ้เมล็ดน่ะผมว่าผม lag นะ เออผมไม่รู้เพื่อนๆ lag หรือเปล่าแต่ผมมา lag นะฮะ ก็จะเป็นการดักนะครับเพื่อนๆอ่ะเราเรามาดูกันของทางด้านการดักนะนี่ฮะสีเขียวนะครับ และไม่ดักครับเดินผ่านแบบเดินผ่านแบบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะ
เจ็ดตาฉันแล้ว
โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนเออที่จะดักนะแต่ไม่ดักนะประเด็น ตอนนี้น้ำผมหมดแล้วนะฮะ
สิบ
และเขามีของท่านหมวกสงกรานต์นั่นเพื่อนเราต้องระวังนิดนึงเนี่ยอ้าวและไม่ออกนะครับหมวกสงกรานต์ไม่ออกนะ เกมนี้น่าจะเป็นการอวยผมแหละและสุ่มสร้างแลนนะและชนะนะโอ้โหไม่ทันแบบ ได้ได้ทำอะไรเลยเออเพื่อนๆคือแบบมันเกรียนเกินปะผมว่ามันเกรียนนะ ถ้าเต็มเนี่ยน่าจะเห็นผลกันนี้นะเพราะเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังจะคงที่นะอ่ะเดี๋ยวอีกสตาร์แล้วกันนะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เห็นภาพนะคือแบบ <laughs> คือโหดเกินอ่ะตอนนี้ผมว่านะคือแบบ ผมว่ามันเก่งเกินอ่ะเพื่อนๆถ้าปิดมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะสำหรับทางด้านสาย victory นะเดี๋ยวเรารอดูของทางด้านสายล้มในอนาคตนะตัวอะไรจะมาแก้ทางนั่นเองนะครับอ่ะเจอกับไอรินด้วยนะครับมาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ
แรกทอยลูกเต๋า
เป็นไอรินติด buff หรือเปล่าและเป็นไอรินติด buff ด้วยนะครับไอรินติด buff เนี่ยมันจะเก่งนั้นเพื่อนเพราะอะไรเพราะมันจะมีของทางด้านเอ่อ อะไรวะโดนนะโดนบริจาคนั่นเองนั้นเพื่อนนะมาดูกันว่าเราจะโดนของทางด้านทางด้านโดนบริจาคเนี่ยยึดไปกี่เมืองนั่นเองนะ และไม่สุ่มสร้างด้วยนะถ้าสุ่มสร้างอาจจะดีเพื่อน และไม่โดนยึดนะครับโอ้ค่อนข้างดีนะแบบนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วมาดูกันสำหรับทางด้านไอรีนกับผมเนี่ยใครจะชนะนะศึกระหว่างสายเลมอนเตอร์นั่นเองเพื่อน
ที่จะย้าย
อ่ะและสร้าง land แต่ไม่วิ่งนะครับขอเป็นสี่ได้ไหม และเป็นสี่เบิ้ลด้วยนะมีออกก่อนหรือเปล่ามีนะครับเซตนี้และออกก่อนมานะ เจ็บไปก่อนหนึ่งที และวิ่งนะครับไม่สุ่มสร้างเมืองนะ และมุหลุมนะครับจะวิ่งอีกไหมเอ่ยและวิ่งอีกนะครับและตานี้ผมว่าน่าจะโดนยึดนะและโดนยึดจริงๆด้วยนะ ผมขอสร้างตรงนี้ก่อนแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ปิดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ
สี่
มาดูกันนะว่าเขาจะปล่อยเลมอนเตอร์หรือเปล่านะครับ โอ้โหเลือกที่จะสร้าง land ก่อนเลยวะ และโดนเราไม่ออกนะครับไม่เป็นไรอ่าแล้วทอยสี่ไปก่อนนะครับ น่าจะกันอ่าและเป็น landmark เลยนะสับทางด้านการที่ผม อ่าปลูกเมล็ดไว้นะครับเพื่อน จะวิ่งหรือเปล่า วิ่งนะครับไม่สุ่มสร้างนะตอนนี้น่าจะเล่นยากนิดนึงนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ถ้าผมอัพ buff มาเนี่ยมันน่าจะเกียร์นะเพื่อนเพราะมันมีป้ายสีไงเออมันมีป้ายสีอะโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะซื้อต่อนะเพื่อน คือมันจะเกรียนกว่านี้นะครับถ้าผมอัพ buff เต็มมันอ่ะบอกเลย buff เนี่ยโคตรโหดนะเออ และสี่นะครับ เขาไม่ปล่อยเหรอเขามีเลมอนเตอร์ไม่ใช่เหรอเขาไม่มีมุดหลุมอ๋อเขามีมุดหลุมอยู่นี่หว่า ใช่ป่ะอ๋อไม่มีนี่หว่าเป็น jetpack นั้นเพื่อนผมมองผิดนะ แล้วเลือกที่จะมาสร้างอะ เอาแล้วไม่ยึดดิครับ และสุ่มสร้าง land ของผมออกนะ และวิ่งหนึ่งรอบนะจะยึดหรือเปล่าฮะ และไม่ยึดเลยนะสัตว์ท่านโดนก่อสร้างผมเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แต่ออกสุ่มสร้างแลนแทน น่าจะโดนล้มตายเนี่ยผมว่าเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
และเมล็ดผมพร้อมนะครับบอกเลยว่า ไม่ต้องกลัวนะนอกจากจะวิกได้เนี่ยนะครับ ก็ยังล้มได้อีกนะเพื่อนๆเออสามารถตัด turn ได้อีกนอกจากมีดักนะครับที่ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะพอสมควรแล้วอยู่ที่แปดสิบนั้นเพื่อนแล้วก็ของทางด้านการที่เราจะแบบว่าอ่าจับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถ้าเมืองยิ่งเยอะเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งเกรียนนะครับ
ตาฉันแล้ว
มันก็เลยทำให้ตัวเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเก่งนะอ่ะและเคลื่อนย้ายในแถวออกด้วยนะครับบอกเลยวันนี้ผมจะจบ one turn kill ไอรีนให้ดูนะ และมานะ ไม่เกี่ยอะไรออกวะ <laughs> อ๋อสุ่มสร้างออกนั้นเพื่อนแล้วเราซื้อตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยววัดใจแล้วกัน
ไม่นะ ยึดพื้นที่
และออกหรือเปล่าอ่ะไม่ออกนะครับแต่ชาร์จน้ำออกนะ
แปด ตาฉันแล้ว
และ เคลื่อนย้ายออกนะครับบอกเลยว่าเรียบร้อยครับไอรินมี buff นะก็ยังโดนผมอะ คือแบบ โหดเกินอะ ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าโหดเกินนั้นเพื่อนถ้าอัพเต็มเนี่ยบอกเลยว่าทอยแม่นกว่านี้แน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะก็เดี๋ยวไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะสำหรับทางด้านไดออนหรือว่าดีออนของทางด้าน น้องหน้าเกรียนของเรานั่นเองนะครับผมค่อนข้างชอบนะมันแบบน่ากวนตีนมากเออโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยคงจะหาตามหากันแล้วก็ปิดนะครับก็หวังว่าขอแบบให้เพื่อนๆอ่ะปิดเว้นแล้วก็มาเล่นสนุกๆแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะแล้วก็ดูในอนาคตเนี่ยจะเพิ่มโหมดหรือว่าจะอัปเดตอะไรเพิ่มอีกเดี๋ยวเราลองมาติดตามกันเนาะทางด้านวันพรุ่งนี้ผมจะมีของด้านไลฟ์แจกเพชรด้วยนะครับก็มีเพชรแจกแล้วเออมีเพชรแจกทีน้ำตาจะไหลนะฮะโอเคเดี๋ยวไปกันละสำหรับทางด้านคลิปนี้นะก็ สอบทางด้านรายการแข่งหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวของทางด้านรายการแข่งน่ะเออจะเป็นรายการของทางด้านของผมหรือว่าลายจัดขึ้นน่ะเราต้องดูกันอีกทีนะถ้าเป็นของผมจัดขึ้นน่ะน่าจะแบบว่าผ่านไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปนี้ก็โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวสับเกมถีมีเกลือ see you again เจอปืนนะผม